ก็มีคำถามมานะครับว่าสแลนที่ใส่เนี่ยถอดช่วงไหนดีนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ปลูกช่วงหน้าหนาวปีที่แล้วนะครับ ก็เลยครึ่งปีแล้ว ช่วงนี้ก็มันเข้าหน้าฝนนะครับ แดดไม่ค่อยแรงแล้วก็แนะนำให้ออกได้เลยนะครับ เพราะว่า เขาจะได้ปรับสภาพเข้ากับแสงได้เนาะ ก็ใส่นะครับสำหรับช่วงที่ปลูกใหม่นะครับ ก็จริงๆไม่ว่าจะปลูกฤดูไหนตั้มก็แนะนำให้ใส่เพราะว่า โอกาสรอดมันสูงกว่านะครับ อันนี้เป็นต้นคู่นะครับหมอนทอง เดี๋ยวเราจะตัดออกเพื่อ ให้เขา เริ่มปรับตัวกับแสงแดดได้เนาะ ก็ถือว่าเติบโตดีครับ ช่วงนี้ก็หญ้าก็กำลังขึ้นนะฮะก็กำลังตัด อันนี้ก็เป็นต้นปลูกเดี่ยวนะครับ ปลูก หลากหลายรูปแบบศึกษาข้อมูลไปนะครับ ก็เริ่มตัดได้เลยนะครับ เนี่ยประมาณ 6 เดือนเนาะเราก็จะเริ่มตัดสแลนออก ก็แนะนำว่าช่วงหน้าฝนและเริ่มต้นหน้าฝนก็ตัดออกได้เลยครับ อีกอย่างหนึ่งหน้าฝนเนี่ย ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังนะครับ สิ่งที่มาพร้อมฝนก็คือเรื่องของเชื้อรานะครับ ก็อย่าลืมพ่นยาเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังปรอยๆเลยครับ ก็เอามาฝากไว้ประมาณนี้ครับ